สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ วันนี้วันวันที่เท่าไหร่นะ
เออพี่คิง เรียนออนไลน์นี่ทำไมครูต้องไปโรงเรียนกันทุกคนด้วย
วันที่สี่ครับ เอ้ยวันที่สองครับ
พี่ไม่รู้
วันที่สามครับวันนี้วันที่สาม
วันที่สามใช่ไหม
วันที่สอง
วันที่สี่
วันที่สี่
วันนี้วันที่ห้า
สี่มกราคมหกโมงห้าสิบโดยประมาณ
นี่ครับ ใบไม้
เราจะไปเดินสำรวจ
เอฟซีครับเอฟ ซี เอฟ ซี ครับ
เออเต้ส่องไฟพี่หน่อย เออ
เอฟ ซี ครับ เอฟซีครับ
ส่องส่องไปข้างหน้าหรือจะส่องเข้ากล้องทำไมเออ
เอฟ ซี ครับ
เรามาสำรวจ
ผม เอฟ ซี พี่ครับผมจับมือเลย
ฟิตเนสร้าง ฮะ
ผม เอฟ ซี พี่คิงเอฟซ่าครับผมจับมือเลยครับ
ไอพี่มันเปิดเหรอพี่มันเขาไม่ได้เอาไอ้นั่นลงเหรอ
ไม่ไม่พี่จะเดินไปดูฝั่งนู้นไง
สระว่ายน้ำขึ้นสระว่ายน้ำป่ะ
พี่ไม่เอาทำเสียงเหมือนตอนนั้นนะที่ผมวิ่งกับพี่เฟรมอยู่อะ
พี่โคตรหลอน
อ่า
ที่มือสาว
เฟรมหายไปไหนแล้วเฟรมเฟรมเอาอยู่นี่
นี่สว่างจ้าง
จริง
พี่นึกว่าโดนลากไปแล้ว
ขึ้นมาสระว่ายน้ำมาผมมีอะไร
เออพี่จะขึ้นไปดูเลย
ทำไมต้องมาขึ้นตอนดึก
ระวังนะ
ไม่มีน้ำอ่ะพี่
เลยอะ
โอ้โหโคตรมืดเลย
ทำไมต้องขึ้นตอนดึกเลยพี่
มันเปิดแฟลชอ๋อโอ้ลืม
ยิง
โอ้พี่เอ้ย
แต่พี่ยิงสว่างกว่าเยอะ
เปลืองแบต
มันเห็นโอ้โหระยะมันน่ากลัวมากไม่เป็นไรไปพี่นำพี่นำ
เอ้ยเหมือนมันเกมนี้ไงพี่ Resident Evil
Resident Evil นะ
ในกล้องในกล้องในกล้องเขาน่ากลัว เหมือนแบบเขาจะเขาจะมาจะคุ้มเราเมื่อไหร่ไม่รู้
เฮ้ยอ้าวไฟนี่ว่า
อุ้ย เราต้องเกาะกลุ่ม
โอ้มีนกด้วย
แล้วว่าทำอะไรถึงเนี่ยพี่
ระวังงูนะครับ ที่นี่คือสระน้ำเทศบาลบ้านบึงแต่ว่า
ทางออกอยู่ไม่ไกลนะ
หลังจาก
ยังทันนะ
หลังจากเหตุการณ์โควิดก็ ไม่มีงบทำต่อนะก็เลยต้องปิดร้างไป
ล้าง
ข้างบนก็เต็มไปด้วยแบบ
พี่เขายืนมองเราอยู่พี่คิง
เอ่อสระนี่ก็จะเป็นแบบ
ข้างนอก พี่คนข้างนอกยืนมองเราอยู่
ไม่เป็นไรแล้วก็
มองหาว่ะ
มีไฟอะไรแดงๆป่าป่าไม่มีอะไร
ฮะใจเย็นดิ ไฟลงหน้าบ้านพี่ยิงเปล่า
อ๋อประตูเปิดด้วยครับ
เยี่ยม ทิ้ง
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีเงินทำต่อ อาจจะเป็นเพราะว่าคนเล่นน้อยแหละ ตลกตลกตลก
เข้ามาเข้ามา
ก็ค่าข้าวสารก็เก็บไม่แพงมากนะก็ยี่สิบสี่สิบ
เฮ้ยพี่พี่เนี่ยความจริงคือลงห้องน้ำพี่ ไฟมันลงไม่กระโดดลงไปที่ตายวะ
พี่คิมครับผมตกอ่ะพี่ไม่เก็บให้ผมนะ
กล้องกล้องพี่ไม่เห็นเลยอะ
อะไรวะเนี่ย
แต่มัน
ลงบันไดพี่ยิงนะ
สภาพมันเละมากครับสระน้ำ
ยิงได้ลง
อันนี้เป็นสระใหญ่นะ
มันทำไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
ฮัลโหลเสียงมา
ก็อันนี้เป็น สระเล็กใช่ไหมอ่านี่สระเล็ก สระเล็กก็จะมีประวัติ ความเป็นมาของมัน อยู่อย่างหนึ่งใช่ไหมไอ้อะไรนะเด็กคนนั้นอะ
พี่พี่อันนั้นมันหลังหมู่บ้านเนี่ยมันเกิดตรงนี้
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ถ้ามีอะไรผมโดดลงเลยอะไรพี่
พี่ขอเดินลงไปดูหน่อย
จริงเราน้ำสาม
โอ้โหเขาไม่ ไม่ดูแลเลย แล้วก็นี่ครับ สระน้ำไม่มีงบทำต่อก็
สถานการณ์โควิดก็
ก็
ทำให้ทุกคนแบบเจ๊งตลอดไม่มีอะไรทำ แบบนอนอยู่บ้านสบายใจเฉ่
พี่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ใครดูถ่ายถ่ายให้พวกเราดูนะ
ถ้ามีอะไรผมโดดลงเลยอะพี่ตรงเนี้ยผมโดดเลย
โรงเรียนไม่ต้องไปเรียนออนไลน์นะครับ
เฮียตกใจหมดแล้ว
เฮ้ย
ถ้ามีอะไรพี่โดดอยู่ใกล้ๆพี่
อะไร
เพียงแค่โดดลงเท่านั้น
อย่าดิเงียบไปอ่ะพูดดิพูดดิ
เพียงเพียงแค่โดดลงเท่านั้น
เออพูดกับกูก่อนอย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบมาดิพูดพูด
ไม่มี
พูดไว้อย่างเงียบ โอเคก็ใครเอาเก้าอี้ไปนั่งวันนั้น กูไม่ลงกูตัวแค่นี้แหละ
น่ากลัวไหมครับพี่
กูไม่ลง
บันไดก็มีปีนได้ ไม่เป็นไรถ้ามีก็เก้าอี้ก่อนก็ได้ เราเราแม่งลงก็ได้พี่ลงมาสำรวจ
พี่สามขาได้ไหมเนี่ยพี่
แล้วอันนี้ใครใครเป็นคนเอามาเนี่ย พวกเราเหรอ
ฮะอะไร
เนี่ย
ไม่รู้ครับ
อ้าว
โย่โย่วันนี้ครับ
ไม่เขากลับมาที่เลยเรา
เนี่ยเนี่ยยิงคอนเสิร์ต
พี่เดี๋ยวเจ้าของเขาปิดรั้ว
พี่ยิงพี่ยิงทุกคนนั่งดูอยู่ข้างล่างโย่สวัสดีครับผม
ครับผม เต้เซนไฟเยอร์
What's that? What the hell is that?
พี่ก็ดีนะครับส่งตัวไปไม่คิดไม่บอกกูด้วย
มีแต่ซากนกตายนะครับเพียบเลย
นี่เกิดอะไรไม้เลยไง
พี่ยิง พี่ยิง บอกนี้ไว้
พี่ยิง
ผมว่าขาคนวิ่ง
<laughs> โอ้ขาคนพี่วิ่งแล้วป่านเนี่ย
นี่ครับปารีบกลับบ้านเถอะ
เดี๋ยว
กูต้องเปิดต้องเปิดตาไง
อันนี้อะไร
ไม่มีหรอ
อันตรายห้ามกระโดด no jumping น่าจะเป็นป้ายที่เขาเอามากางไว้ครับ กันคนกระโดดลงสระ หลังจากที่มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย จิ้งจกก็วิ่งกันเป็น บ้านตัวเองเลยทีเดียว ไม่เห็นอะไรเลย อะไร <laughs> พี่พี่
พี่เราเหยียบน้ำหักนะ
อุ้ย
เรามันหักนะ
ไม่เป็นไรหรอก ได้อยู่ ขอบคุณครับ
นะครับผมมีจานแดงนะครับ
แล้วพี่เดินเดินไปดูฝั่งนู้นหน่อยไหม ไฟไหม้ที่ไหนน่ะ ปอละมาว่ายน้ำครั้งล่าสุดตอนไหน จำได้ไหม
อืมตอนประมาณปหกนะครับ
ปหกเลยเหรอ
ล่าสุด
โอ้โห
ผมก็ไม่ได้มา
สภาพมันเน่ามากเลยอื้อหือ
พี่คิงวางแผนซื้อต่อไหม
อยู่แล้วเนี่ยพี่วางแผนว่าเนี่ยจะซื้อทั้งส่วนเลย แล้วก็แบบอัปเกรดให้มันดีๆแต่คงจะแพงมากอะตอนนั้น
ผมพูดถึงพี่
โอ้โหเรารีบไปกันจากตรงนี้ดีกว่านะครับ
อะไรพี่
น่าจะเป็นรังแตน ใช่แตน เพียบเลย
เฮ้ยพี่คิงน้ำไหลอยู่
เออ ลองดิ อุ๊ย ระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอ เปิดมาจะมีเลือดไหลออกมา <laughs> พี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่น
โอ้พี่คิง
อ่ะ ลองน้ำมันไหลมา
พี่เดี๋ยวผมเปิดบทสวดพี่ให้
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำยังไหลอยู่
นะ เออ น้ำก็ไหลทำไม แปลก แล้วอันเนี้ย
น้ำไหลแต่ไฟไม่ติด
พี่ผมเปิดบทสวดแล้วพี่พี่พี่จะออก
น้ำก็ไหล
ไอโอม ไอโอม
พี่น้องฟัง
อ๋อ
ผมงงประตูปิดได้ไง พี่ยิง ผมงงประตูปิดข้างได้ไง
เดี๋ยวสิ เรายังไม่ได้มา เอ้ย เดี๋ยว ไปไหน
ห้องน้ำครับสิ่งสำคัญ
มานี่เออเราต้องให้มา มาถึงที่ไฮไลท์ ไฮไลท์ก่อนนะ
เฮ้ยห้องน้ำพี่เฮ้ยห้องน้ำจริงเดียวเลยนะ
เข้าห้องน้ำหญิง
แล้วเปิด
เฮ้ย
เอ้ยปิดเสียงเต้เต้ปิดเสียง
เปิดอาจารย์แดง
ไอ้เหี้ยตกอ่ะ
เต้ปิดเสียง ไอ้เต้เดี๋ยว ตอนแรกพี่กะจะอัพลงช่องเท่าไหร่โอ้
เฮ้ยอยากเข้าหมดแต่ตัวห้องหญิงไม่เอา
โอ้อยากใหญ่
เออจริงก็หลังดีนะช่างเป็นบรรยากาศที่สวยงามสำหรับการถ่ายรูปมากเลย เริ่มแล้วตรงนี้มันงามใส
ดูนี่ นี่คือกระจกนะ น้ำไหลไหมปอเช็คดิ ไฟเปิดติดไหมอุ้ย
เปิดดิมันเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ เหี้ยตกใจเลย
ไฟก็ไม่ติดนะครับ
เขาตก
อืมไม่มีหลอดไฟแล้วพี่
พี่ดูดิอยากได้ไอ้เหี้ย
เออเขาถอดหลอดไฟออก
พี่แมงมุมเป็นล้านตัวพี่
ใช่ นี่คือห้องน้ำหญิง
เฮ้ยพี่ พี่ เผื่อมีของดีอ่ะพี่
ไอ้ลองลองนี่ ระวังอาป๋อเปิดมาจะเจอแจ็คพอตอะไรวิ่งออกมา
ไอ้ไฟทำไมประตูมันเปิดหมดอ่ะ
เอาทำไมนิ้วเขาล็อกอ่ะ
เปิดเปิดเปิด
เออใช่เออบางอันเขาล็อกใช่ไหมอาจจะมีแบบ
ไอพี่
ทองอยู่เลย
เอาไม่เล่น
ไปหากุญแจมามามาสะเดาะ
พี่ทุ่มนึงแล้วแม่เป็นห่วง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วงทุ่มนึง
อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่ขอ
โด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 
เนี่ยยังมีน้ำเต็มอยู่เลย